ตัวอาตมาจะเตือนพระคุณเจ้าหรือเตือนญาติโยมยังไง เราบางทีเราก็ ไม่รู้จะเริ่มต้นเตือนยังไง วันนี้เลยเอานิทานเรื่องที่สองมาเล่าให้ฟัง นะเป็นเรื่องของ คนสามคน โยมตั้งใจฟังนะ <coughs> เรื่องของคนสามคน นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานเขาเรียกนิทานอีสป <coughs> วันหนึ่ง มีหลวงตา คนหนึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกับอาตมาเนี่ยกลับจากบิณฑบาต แล้วก็เจอเด็กวัด นั่งร้องห่มร้องไห้ หลวงตาก็เห็นก็เข้าไป ก็ถามอ่ะ นี่ ไอ้หนูเอ็งเป็นอะไรนั่งร้องห่มร้องไห้ ไอ้เจ้าเด็กคนนี้เด็กวัดก็เป็นเด็กน้อยอยู่ก็บอกว่า เขาใส่ร้ายว่าผมเป็น ขโมย เขาใส่ร้ายว่าผมเป็นขโมย ทั้งที่ตัวพวกเขาเองก็เข้าไปปัดกวาดเช็ดถู ในหอพระบ่อยๆพอเงินหายไปก็โทษผมว่าผมเป็นคนขโมย เด็กร้อง ให้น้ำตาซึม แล้วก็ทั้งที่ผมสะอึกสะอื้นทั้งที่ผมนี่ไม่ได้ทำ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อผมเลย เด็กน้อยก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่อย่างนี้ หลวงตานั่งปลอบ เด็กวัดด้วย คำที่เป็นปริศนาว่า เจ้ารู้ไหม ว่าในตัวคนเรา มันมีคนอยู่สามคน เด็กวัดก็ตาลุกโพลงง ว่ามันคืออะไร หลวงตาก็ พูดไปว่าคนแรกคือคนที่เรา อยากเป็น คนคือคนที่เราอยากเป็น เด็กก็งงๆอยู่ คนที่สอง คือคน ที่คนอื่นคิดว่าเราเป็น ส่วนคนที่สาม คือตัวเราที่เป็นตัวของเราเองจริงๆ เด็กงงเลย นั่งนิ่ง หลวงตาก็บอกว่า เราทุกคนล้วน มีความฝัน และความฝันเป็นสิ่งที่สวยงาม รวมทั้งเป็นพลังให้แก่ตัวเราด้วยให้ได้ก้าวเดิน บางคนอยากเป็นนักร้องบางคนอยากเป็นดารา บางคนอยากเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวย นั่นคือคนแรกที่เราอยากเป็น ส่วนคนที่สอง นั้น เราไม่ได้คิด ไม่ได้ฝัน แต่เป็นคนอื่นกำหนด เขามองว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ บางคน ก็บอกว่าดีเลิศ บางครั้งตัวเราเองก็อาย เพราะจิตสำนึกเราจริงๆมันไม่ได้ดีเลิศขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง บางครั้งก็มองเห็นว่า เรื่องความเลวร้าย ตำหนิเราเลวร้ายจนเราแทบจะรับไม่ได้ เพราะเรารู้ว่าเราก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เด็กน้อยนั่งฟังอย่างตั้งใจ หลวงตาก็สอนต่อว่า คนที่สองนะในตัวเรา เรากำหนดไม่ได้ เพราะเป็นโลกของคนอื่น เป็นโลกที่อยู่ในมือของคนอื่น บางคนก็มองเราดี บางคนก็มองเราในแง่ร้าย มองผ่านกระจกสีดำในใจตัวเอง เจ้าจำไว้นะ ทุกครั้งที่เราว่าคนอื่นเลว คนอื่นไม่ดี ก็เท่ากับเราประจานความมืดดำในใจของเราออกมา หลวงตาสอน ดังนั้น ถ้าเราเห็นใครทำไม่ดี จงเตือนตนเองเสมอว่า อย่าทำ อย่าเลียนแบบ เด็กถามต่อ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรครับหลวงตา ถ้าเมื่อเราเจอคนแบบนี้ไปเรื่อยๆลูกศิษย์ถาม หลวงตานั้นยิ้ม ให้เรานึกถึงคนที่สาม ที่อยู่ในตัวเรา นั่นคือตัวเราที่เป็นตัวเราจริงๆ หลวงตาก็สอนต่อว่า ต้องพยายามเข้าใจจิตใจในความเป็นมนุษย์ เรียนรู้ว่าความเข้าใจผิดนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอ เราห้ามใจใครไม่ได้ แต่ให้คิดเสมอว่า สิ่งใดที่เราไม่ได้ทำไม่ได้คิด ไม่ได้เป็น เราก็ไม่ควร ให้ความสำคัญ กับสิ่งที่คนอื่นยัดเยียดให้เรา และเขาเหล่านั้นเป็นคนที่น่าสงสาร มีเวลามากในการมองแต่คนอื่น แต่ไม่มีเวลามองตัวเอง หลวงตาลูบหัวติดเบาๆ เธอจงแผ่เมตตา ให้เขาไป ฉะนั้นวันนี้ คงจะไม่มีอะไรพิเศษ นอกจาก ในท้ายที่สุด ขอบุญกุศลที่โยมได้บำเพ็ญมา รวมทั้งพระคุณเจ้าและอาตมาภาพบำเพ็ญมาตลอดพรรษา ก็ถือโอกาสตรงนี้ เขาเรียกเตือนผ่าน นิทาน สองเรื่อง ให้เราได้ตั้งสติตรึกตรอง ว่า ให้คนอื่นเตือนเราหรือเราจะเตือนตัวเอง แต่ถ้าในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในทางพุทธศาสนา นั่นท่านยังกันให้กันตักเตือนสิ่งที่ตนมองไม่เห็น ดังที่พระคาถาที่ยกมาเบื้องต้น ว่า สังฆัมปันเตปวาเรมิ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญกระผมขอปวารณาต่อสงฆ์ ด้วยได้เห็นหรือได้ฟังก็ตามหรือด้วยความสงสัยก็ดีขอให้ท่าน โปรดอนุเคราะห์ว่ากล่าวตักเตือนกระผม ด้วยความอนุเคราะห์ ด้วยความเอ็นดู เมื่อกระผมมองเห็นแล้วกระผมก็จะปฏิบัติประพฤติในสู่ความดีงามตลอดไป ในท้ายที่สุดขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่โยมบำเพ็ญมาตลอดภพตลอดชาติตลอดพรรษารวมทั้งพระคุณเจ้าหรือตัวอาตมาบำเพ็ญมาตลอดไตรมาสจงมาเป็นตบะเตชะคารวะปัจจัยให้สาธุชนทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญในร่มเงาพระพุทธศาสนา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วได้เตือนสติ เตือนตัวเองบ่อยๆแล้วก็มีการแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์แล้วให้ศัตรู ตลอดไป ด้วย เทอญการแสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ขอความสุขความเจริญในธรรมแก่ผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ